เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา เรื่องเล่าจากอาจารย์หลิน สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับกลับสู่เสียงกระซิบจากป่าไผ่อีกครั้ง ในวันนี้เราจะเดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ริมเชิงเขา ที่นั่นมีชายชราผู้หนึ่ง เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน เขาคืออาจารย์หลิน ผู้ที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย สอนสั่งปรัชญาผ่านการกระทำและคำพูดอันลึกซึ้ง เรื่องราวของท่านอาจารย์หลิน จะพาเราไปสำรวจเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน และวิธีที่จะทำให้มันงอกงามขึ้นมา เพื่อความสุขที่ยั่งยืน บทที่หนึ่ง การตามหาความสุข ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่อาจารย์หลินพำนักอยู่ มีชายหนุ่มคนหนึ่งนามว่าเจียง เจียงเป็นคนขยันขันแข็ง มีความมุ่งมั่น แต่ชีวิตของเขากลับเต็มไปด้วยความกระวนกระวาย เขาทำงานหนัก หวังจะประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะได้มีความสุขอย่างที่เขาวาดฝันไว้ วันหนึ่ง เจียงเดินเข้ามาหาอาจารย์หลินด้วยใบหน้าเคร่งเครียด ท่านอาจารย์ เจียงกล่าวด้วยน้ำเสียงท้อแท้ ข้าพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตมีความสุข ทั้งทำงาน ทั้งหาเงิน ทั้งไล่ตามความฝัน แต่ดูเหมือนยิ่งไขว่คว้า ความสุขก็ยิ่งห่างไกลออกไป ข้ารู้สึกเหมือนกำลังวิ่งไล่เงาตัวเอง ท่านพอจะชี้ทางให้ข้าได้ไหมขอรับ อาจารย์หลินมองเจียงด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ เจียงเอ๋ย ความสุขไม่ใช่ปลายทางที่เราวิ่งไปให้ถึง แต่มันคือการเดินทางที่เรากำลังก้าวเดินอยู่ตอนนี้ต่างหาก ลองนึกถึงต้นโอ๊กใหญ่ที่อยู่หน้ากระท่อมของข้าสิ มันไม่ได้รีบร้อนที่จะเติบโต แต่มันเติบโตไปพร้อมกับการรับแสงแดด ดื่มน้ำฝน และหยั่งรากลึกในผืนดิน มันมีความสุขในทุกกระบวนการของการเติบโต อาจารย์หลินกล่าวต่อ พวกเราก็เช่นกัน หากเราเอาแต่รอคอยความสุขที่จะมาถึงในอนาคต เราก็จะพลาดความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ลองสำรวจใจตัวเองดูสิ ว่าสิ่งใดที่ทำให้เจ้ามีความสุขในตอนนี้ ไม่ใช่ในวันข้างหน้า เจียงครุ่นคิด เขาทำงานหนักจนลืมที่จะชื่นชมความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ลืมที่จะมีความสุขกับมิตรภาพที่ดี หรือแม้แต่จะชื่นชมแสงอาทิตย์ยามเย็น บทที่สอง ความสำคัญของการปล่อยวาง เจียงใช้เวลาหลายวันกับอาจารย์หลิน เขาเริ่มเรียนรู้ที่จะสังเกตตัวเอง และมองเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวด้วยมุมมองที่แตกต่างออกไป วันหนึ่ง เจียงเห็นอาจารย์หลินกำลังปลูกต้นกล้าเล็กๆ อย่างตั้งใจ แต่แล้วลมแรงก็พัดมา ทำให้ต้นกล้าบางส่วนล้มลง เจียงรีบเข้าไปช่วยพยุงต้นกล้าเหล่านั้นด้วยความกังวล ท่านอาจารย์ ท่านไม่เสียใจหรือขอรับ ที่ต้นกล้าบางส่วนล้มลง อาจารย์หลินเพียงยิ้ม เจียงเอ๋ย เสียใจสิเจียง แต่การเสียใจไม่ได้หมายถึงการยึดติด จนไม่อาจก้าวต่อไปได้ ชีวิตก็เหมือนการปลูกต้นกล้า เราพยายามดูแลมันอย่างดีที่สุด แต่เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ทั้งหมด ลมพายุอาจพัดมา น้ำอาจท่วม หรือศัตรูพืชอาจเข้าทำลาย หากเรายึดติดกับผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบมากเกินไป เราก็จะทุกข์ทรมาน เมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง อาจารย์หลินอธิบาย ปรัชญาชีนสอนเรื่องการปล่อยวาง ไม่ใช่การละทิ้งความพยายาม แต่เป็นการปล่อยวางจากความยึดติดในผลลัพธ์ที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อเราปล่อยวาง เราจะมีอิสระมากขึ้น ไม่แบกรับภาระที่ไม่จำเป็น เราจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้ดีขึ้น และเราจะพบว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การควบคุมทุกสิ่ง แต่อยู่ที่การยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างสงบ เจียงเริ่มเข้าใจ เขามักจะยึดติดกับความสำเร็จที่เขาต้องการอย่างมาก และเมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามแผน เขาก็จะทุกข์ใจอย่างหนัก การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงไม่สนใจ แต่เป็นการลดความคาดหวังที่ไม่สมจริงลง บทที่สาม ความสุขในความพอเพียง เจียงเริ่มสัมผัสได้ถึงความสงบที่เพิ่มขึ้นในจิตใจ เขาไม่ได้รู้สึกเร่งรีบหรือกระวนกระวายเหมือนเดิมก่อน เขาเริ่มชื่นชมชีวิตที่เรียบง่ายมากขึ้น วันหนึ่ง เจียงถามอาจารย์หลินว่า ท่านอาจารย์ ท่านดูมีความสุขมากกับชีวิตที่เรียบง่ายเช่นนี้ ท่านมีความลับอะไรหรือขอรับ อาจารย์หลินหัวเราะเบาๆ ความลับของข้าคือความพอเพียง เจียงเอ๋ย ผู้คนส่วนใหญ่มักจะเชื่อว่าความสุขมาจากสิ่งของภายนอก ยิ่งมีมาก ยิ่งสุขมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมากเท่าไหร่ แต่อยู่ที่การรู้จักพอในสิ่งที่เรามี อาจารย์หลินชี้ไปที่กระท่อมเล็กๆของเขา กระท่อมของข้าเล็ก แต่ก็เพียงพอสำหรับข้า ผักในแปลงของข้ามีไม่มาก แต่ก็เพียงพอสำหรับเลี้ยงชีพ เมื่อเราพอใจในสิ่งที่เรามี ไม่ว่าจะมีมากหรือน้อย เราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง ความอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุด จะนำมาซึ่งความทุกข์ไม่รู้จบ เพราะเมื่อเราได้สิ่งหนึ่งมา เราก็จะอยากได้สิ่งอื่นต่อไปเรื่อยๆ อาจารย์หลินกล่าวต่อ การรู้จักพอเพียงไม่ใช่การปฏิเสธความก้าวหน้า แต่เป็นการมีสติ และรู้ว่าอะไรคือความจำเป็นที่แท้จริงในชีวิตของเรา และอะไรคือความอยากที่ไม่จำเป็น เจียงพยักหน้า เขานึกถึงสิ่งที่เขาเคยไล่ตาม เขาเคยคิดว่า หากมีบ้านหลังใหญ่ รถคันหรู เขาจะมีความสุข แต่ตอนนี้ เขาเริ่มเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของสิ่งของเหล่านั้น แต่อยู่ที่ความสงบในจิตใจต่างหาก บทที่สี่ เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาในตัวเรา ในวันสุดท้ายก่อนที่เจียงจะเดินทางกลับ อาจารย์หลินพาเจียงไปที่บ่อน้ำเล็กๆข้างกระท่อมของท่าน เจียงเอ๋ย อาจารย์หลินกล่าวพลางหยิบเมล็ดพันธุ์เล็กๆมาหนึ่งขึ้นมา เจ้าเห็นเมล็ดพันธุ์นี้ไหม เจียงพยักหน้า เมล็ดพันธุ์นี้เล็กมาก แต่หากเราปลูกมันลงในดิน รดน้ำ พรวนดิน ดูแลมันอย่างดี มันก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา และผลิตดอกออกผล อาจารย์หลินอธิบาย ปัญญาและความสุขก็เช่นกัน มันเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน เราทุกคนมีเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตา ความเข้าใจ ความอดทน และความสุขอยู่ในใจ แต่เราต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินให้กับเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น ด้วยการฝึกฝนจิตใจ ด้วยการเรียนรู้ ด้วยการลงมือทำ การใช้ชีวิตอย่างมีสติ การรู้จักปล่อยวาง การพอเพียง และการชื่นชมความสุขในทุกย่างก้าว คือการรดน้ำพรวนดินให้กับเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาเหล่านั้น และเมื่อมันงอกงาม เราก็จะพบกับความสุขกาย สุขใจที่แท้จริง บทส่งท้าย การเดินทางที่ไม่วันสิ้นสุด เจียงโค้งคำนับอาจารย์หลินด้วยความซาบซึ้ง เขาได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่า เขาเดินทางกลับไปยังเมืองใหญ่ด้วยหัวใจที่เบิกบาน และจิตใจที่สงบลงอย่างเห็นได้ชัด เขาไม่ได้ละทิ้งความฝันและความมุ่งมั่น แต่เขานำเอาปรัชญาของอาจารย์หลินมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เขาเริ่มที่จะชื่นชมการเดินทางของชีวิต ไม่ได้มุ่งเน้นแค่ปลายทาง แต่มีความสุขกับทุกย่างก้าว รู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ที่ควบคุมไม่ได้ พอใจในสิ่งที่ตนมี พบความสุขในความพอเพียง รดน้ำเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา ฝึกฝนจิตใจให้มีสติ เมตตาและเข้าใจโลก ชีวิตของเจียงไม่ได้ง่ายขึ้น แต่เขามีมุมมองที่เปลี่ยนไป เขาสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายได้อย่างสงบมากขึ้น และพบกับความสุขกาย สุขใจที่แท้จริง ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร หวังว่าเรื่องราวของอาจารย์หลินและเจียงในวันนี้ จะเป็นดั่งแสงสว่างนำทางให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ได้ค้นพบเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาและความสุขในตัวคุณเอง นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ของเสียงกระซิบจากป่าไผ่ สวัสดีค่ะ